เดี๋ยวอ่านให้เลดูก่อน เอฟ ซี เอฟ ซี พี่เลใช่ไหมเนี่ย
ก็ดูคลิปอะไรพี่เลบ่อยอยู่นะ
อ่า เอฟ ซี สายชิลสายจวดอะไรหมดใช่ไหมเนี่ยอ่า
แต่หลังๆก็ดูของสายทองของพี่โอม
โอเค
ครับผม
เดี๋ยวทำคลิปลงให้ดู
ครับผม
เราชื่ออะไร
ไม้ครับ
อะไรนะ
ไม้ครับ
ไม้อันนี้รถอะไรเนี่ย
เอ่อ จี เอส เอ็กซ์ ครับ
เจ็ด เอ็กซ์
จี เอส เอ็กซ์
สวยสวย เอฟ ซี สายชิวสายจวดสายฟัก
ได้ครับ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอัพให้เขาดู โอเค ก็เจอน้องไม้นะครับเมื่อกี้ ตอนแรกจะไม่ได้อัดคลิปละกำลังขับรถกลับบ้านตอนนี้ประมาณหกทุ่ม ไปแข่งกีฬามา พอดีจอดติดไฟแดงพร้อมกันนะ น้องไม้ บอกว่ามาจากบ้านฝางบ้านฝางก็ออกจากขอนแก่นไปสักประมาณ อ่าสิบห้ากิโลยี่สิบกิโล น้อง จอดไฟแดงน้องมาถามว่าเอ้าพี่มีสติกเกอร์พี่เล ด้วยเหรอครับมีสติกเกอร์พี่โอมด้วยเหรอสายชิวอ่า ก็เลยบอกน้องไม้อ่าถ้าขอนแก่นก็ต้องติดตาม น้องแบงค์ด้วย Infinity Bank นะ ก็ ว่าจะไม่ได้อัดคลิป เออไปเจอ เอฟ ซี สายฟักสายชิวสายจวดพอดีนะครับ อ่า ก็กำลังขี่รถกลับบ้านเดี๋ยว ผมแวะซื้อของก่อนกลับบ้านก่อนแล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องเดินทางไปโคราชอีก ไปโคราชที่ไรก็ไม่เคยเจอไอ้เลสักที ไปเจอพี่เรซ่าของเราสักทีเพราะว่าไม่เวลาไม่ตรงกันสักที ก็เดี๋ยววันหนึ่งก็คงได้เจอกันเองครับ เพราะเราเป็น เอฟ ซี ทุกสายอยู่เหมือนกัน ก็เวลาจำกัดเหมือนกันเราไม่ได้เตรียมสติกเกอร์มาด้วย ถ้ามีติดมาสติกเกอร์สาย fuck สายชิวอะไรก็จะแจกน้องอยู่นะเมื่อกี้ น้องบอกเพิ่งเปลี่ยนรถใหม่ก็เลยสติกเกอร์ติดอยู่กับรถเก่าประมาณนี้แหละเท่าที่ผม ได้ยินที่น้องพูดนะเมื่อกี้ ผมต้องแวะซื้อ เครื่องดื่มเข้าบ้านผมนิดนึง <laughs> ก็น้องน่าจะขี่ GSX หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับสวยเลยนะตัวใหม่เมื่อกี้ ผมไม่เห็นตัวจริงเหมือนกัน เอฟ ซี ทั่วประเทศทั่วภาคอีสานนะครับ สายชิวสายฟักสายจวดนะ ของผมคงจะเป็นไม่ไม่สายวาบก็สายไหลอ่ะ <laughs> อันนี้ก็เข้ามากลางเมืองขอนแก่นแล้ว เดี๋ยวผมต้องแวะซื้อ เบียร์กันก่อนเข้าบ้าน ก็ ไม่ใช่สิ่งดีนะครับ สิ่งดี ก็ดูเป็นตัวอย่างสิ่งไม่ดีก็อย่าเอาเป็นตัวอย่าง พอดีว่าฉลอง ฉลองแข่งกีฬาบาสเกตบอลได้แชมป์มา ดื่มมานิดหน่อยก็เลยอ่าอยากดื่มก่อนนอนนิดนึง ซื้อ ของก่อน อีโอ เอาตังค์จ่ายพี่เขาก่อนนะ กับ ใหญ่แม่งเล็ก ได้พี่ ใส่หูหิ้วดู ใส่ให้ดูโอ้มัดแน่นเกินพี่ ก็ อะไรไม่ดีอย่าเพิ่งอยากอยากนะครับ ไม่ใช่ว่า พี่ๆอย่างพี่อย่างเงี้ยมาซื้อ เบียร์ซื้อบุหรี่อะไรอย่างเงี้ย เราต้องทำงานมีรายได้มีอะไรอย่างงี้ก่อนนะ จะมาชวนดูว่าอย่า อย่าคิดว่ามันดี อย่างเมื่อกี้เขาเห็นสติ๊กเกอร์อะไรเนี่ยเนี่ยเนี่ยเลย หลายคิวทางนู้นอะไรเงี้ยเขาก็เลยทัก ขับรถเข้าบ้าน เราก็ ขี่ช้าๆ อันตรายตอนกลางคืน คือเราก็ ยังไงอ่ะ ก็เหมือนบอกหลายคลิปแล้วคือ ไม่ได้มีความรู้เรื่องตัดคลิปอะไรเงี้ยเราเป็นดิบๆมากกว่านะ <laughs> คือขี่รถไปไหนก็อัดอัดแล้วก็อัพลงอะไรเงี้ยผมตัดคลิปอะไรไม่ค่อยเป็นไม่ค่อยมีความรู้เท่าไหร่ แต่ก็ทำเพราะว่า รักในการขี่เนี่ยแหละครับ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้ออกทริปไกลเลยธุระเยอะมาก ไม่ได้ไปเขาค้อไม่ได้ไปน้ำหนาวไม่ได้ไปไหนอะไรกับเขา ไม่ได้ขี่รถในเมือง คลิปมันก็อาจจะเป็น เส้นทางเดิมๆอะไรเงี้ย ผมก็ไม่รู้จะอธิบาย อธิบายว่าถนนอะไรมันมันก็บ่อยครั้งไปแล้วไง แต่อะไรที่ชอบที่รักครับทำไปเถอะครับ พอลง YouTube ไว้มันก็ได้เปิดดูได้ตลอดอะไม่เปลืองพื้นที่คอมไม่อะไรด้วย ดูดูดู ผมขับรถเข้าปากซอยบ้าน หมาผมมันดูนี่นี่นี่มาแล้วนี่นี่มาแล้วสองตัว อ่า อ่ะถึงบ้านแล้ว ไขประตูบ้านกัน ต้องขอโทษทางเรซ่าทางเสี่ยโอมแล้วก็ ทางน้องแบงค์ด้วยนะได้ได้ทำคลิปนี้ขึ้นมาตอนแรกไม่ได้นะเลย ไม่ได้อัดคลิปเลย ไปเจอ เอฟ ซี ของ ทั้งสามสายนะครับ ก็เลยกดอัด คลิปขึ้นมาในหมวกกันน็อกทันทีเลย เจอน้องเป็น เอฟ ซี อย่างนี้ก็ ผมว่ายูทูบเบอร์ทุกท่านก็คงมีกำลังใจทำทำผลงานต่อไป ซึ่งผมก็ติดตามยูทูบเบอร์ทุกท่านเหมือนกัน เดี๋ยวขับรถขึ้นบ้านก่อน ครับขึ้นละ นี่คือวันลอยกระทงนะครับวันนี้ แต่เราไม่มีคู่ลอย เราก็ต้องกลับบ้าน ไม่หรอกเราก็แข่งกีฬาเลิกดึกด้วย งงมืดมองไม่เห็นอะไรแล้วมึงเนี่ย ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ ช่อง KKR Rider นะ อ่านี่ก็ถึงบ้านแล้ว ครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกัน ขอบคุณมากครับ